ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนมาทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะ banana juice นะคะเพื่อนเนาะนี่ก็กล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ ใส่ ในไอ้นี่แล้วนะคะเพื่อนเนาะในในในที่ปั่นเครื่องปั่นนะคะเพื่อน นี่เนาะก็จะมีนมนะคะ แค่นี้อาหารเพื่อนเป็นอาหารง่ายๆของพี่ใบเนาะ ตอนเช้าก็จะกินแบบนี้นะคะเพื่อน ง่ายๆนะคะเพื่อน เออเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ นี่เพื่อนใส่นี้แล้วก็ปั่นเลยนะคะ อ๋อไม่ได้เสียบปลั๊ก พี่น้องไม่ได้เสียบปลั๊ก <laughs> ตลก ไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะเพื่อน ง่ายๆนะคะง่ายๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เห็นพันเพื่อน เรียบร้อยนะคะ เห็นน้องเพื่อนเมื่อกี้ก็เอาไปเสิร์ฟคุณสาแล้วนะอันนี้ของพี่ใบนั่นเพื่อน นี่เห็นบ่ น่ากินบ่เพื่อน เดี๋ยวเราก็มากินกันเลยนะคะเป็นอาหารเช้านะคะ กินง่ายๆแบบนี้นะคะเพื่อน อืม แซ่บ อร่อย นี่น้องเพื่อน ถ้าวันไหนพี่ใบไม่ได้ปั่นน้ำกล้วยนะ เพื่อนๆพี่ใบก็จะปั่นเป็นอ่า ใบอ่าขึ้นฉ่ายนะคะใบสลาลี่นะคะเพื่อน ปั่นแล้วก็ดื่มแบบนั้นเลยเพื่อนมันมันเป็นอะไรที่ระบายนั้นเพื่อนเป็นยาระบายเนาะใบผักสลาลี่นะเอามาปั่นนะ ปั่นแล้วดื่มเพื่อนถ้าถ้าคุณกินได้นะกลิ่นมันจะแรงไปนิดนึงนั้นเพื่อนแต่เราจะต้องหลับหูหลับตากินให้ได้นั่นเพื่อนเพราะว่า มันมันดีต่อการระบายเนาะเพื่อนเออมันเป็นตัวยาในการระบายเนาะผักผักสลาลี่หรือไม่ก็เป็น อันนี้เนาะแอปเปิลเขียวเนาะบางทีพี่ใบก็เอาแอปเปิลเขียวมาปั่น ปั่นแล้วก็ดื่มนั่นเพื่อนอืมคือไม่ได้ใส่น้ำอื่นนะคือพี่ใบใส่เป็นน้ำเปล่าเองนั่นเพื่อนปั่นเพื่อเพื่อจะดื่มเพื่อให้มันเป็นเป็นยานั่นเพื่อนเออมันเป็นอะไรที่ดีๆนะคะเพื่อนอืม ขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนนี่พี่ใบก็มาทำ อ่าเป็นอาหารเช้าให้ดูนะคะเป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะแต่ว่าวันนี้พี่ใบออกไปเจาะเลือดเนาะกลับมาแล้วก็ พี่ใบออกไปเจาะเลือดเมื่อเช้านะคะเพื่อนแล้วก็ออกมาก็ทำ ทำน้ำปั่นกินนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบจะออกไปข้างนอกไปบ้านเพื่อนอีกแล้วนะคะเพื่อนก็เลย ทำคลิปง่ายๆให้เพื่อนดูนะคะเดี๋ยวขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยว วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ